ขยับรอนเขาดิแอบองก่อนดีไรอ่ะไม่ได้แก้วไม่ได้แก้วไโยไทโยกับยูนีเหรอ เออเออวอยู yeah, yeah. ่ไหนเอวอยู่ไหนเอวไม่มีนี่ไงอ้โผโอ้โผเลือกเพลงได้สุดบ hey, ้านเฮ้ยอเร์ตบงก่ออนเตแลบอก่ถ่ายนยอ๋อหนูก็่ยไเฮ้ย